อัปเดตบอสและกิจกรรม เดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เมกามาเพียบเลย สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ แหกขี้ตาตื่นมาแต่เช้านะครับ ลืมทำเนื้อหาอัปเดตเดือนกันยา <laughs> นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็เนื้อหาเด่นในเดือนกันยานะฮะ มาดูโปเกมอนเด่นกันก่อน ก็มีเมกาชาลิซาร์ดวาย ตัวนี้เป็นไฟนะครับ คือเมกาชาลิซาร์ดเนี่ยนะครับ จะเลือก X หรือ Y ก็ได้นะครับ เราสามารถสลับสับเปลี่ยนเป็น X หรือ Y ก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องบอกว่าจะเลือกตัวไหนดีนะครับ คือจริงๆควรจะมีสองตัวนะครับ ที่มี X กับ Y ใช่ไหม X เป็นมังกร Y เป็นไฟ มันต้องมีทั้งสองท่า เอาไว้ใช้ต่างกัน หรือตัวเดียว แต่ว่าคุณเปิดท่าเพิ่มท่ามังกรเข้าไปอีกหนึ่งท่าก็ได้นะ อันนั้นแล้วแต่นะครับ แต่มันสลับได้ครับ ถ้าคุณมีตัวเดียวก็สลับ X Y ได้เลยนะครับ แล้วก็เมกาชาเมฮาเดอร์ ตัวนี้ตัวใหม่นะฮะ ชา ชา ชาปริโอเนี่ยใช่ชื่อภาษาอังกฤษประมาณนั้นป่ะ แล้วก็เมกาลูคาริโอกลับมาอีกครั้ง เมกาลูคาริโอเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ อ่า อย่างเช่นใช้ตี อ่า โปเกมอนมืดอย่างเมื่อวานเนี้ยนะครับ น้ำมืด ตัวนี้ก็บางไอฉลามก็ตัวเดียวกันนะ น้ำมืดนะครับ ต้องใช้เมกาลูคาริโอในการตีแหละนะครับ อ่ะ อุ้ย อ่ะ มาดู Battle Max นะ Battle Max Battle Max มีอะไรบ้างนะฮะ Battle Max อ่า ก็จะมีมาเพโตไดแม็ก อันนี้ตัวเก่าแล้วนะ ยาบุคูรอนไดแม็ก อันนี้มาใหม่นะครับ เป็นโปเกมอนพิษ อับรา อันนี้ก็มาใหม่ เป็นโปเกมอนพลังจิตนะครับ ชันซี อ่ะ ตัวนี้ออกมาบ่อยนะ ก็บริซซี่ก็เป็นตัวแท้งนะครับ เบลดัมครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวตี เป็นตัวแท้งได้นะครับ ส่วนทรับบิทกับอับบ้าตีไว้ก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดจะมาเป็นแบบ Battle Max วันจันทร์นะ วันจันทร์จะมี Battle Max ช่วง สิบแปดถึงสิบเก้านาฬิกา หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ก็จะมี Battle Max แต่ว่าตัวมันก็จะอยู่ยาวเลยนะ อ่าอย่างมาเพโตอยู่ที่วันที่สองถึงวันที่เจ็ด แล้วก็ยาบุคุรอนนะฮะหรือว่าแท็บเล็ต จะอยู่วันที่แปดถึงวันที่สิบสี่ เค ซี หรือว่าอับรานะครับ จะอยู่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด นะลักกี้ นะ จะอยู่วันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ดันบันจะอยู่ยี่สิบเก้าถึงห้านะครับ ก็ตัวอื่นก็อาจจะอยู่สลับสับเปลี่ยนกันไปไม่รู้นะครับแต่ว่า ควรตีไว้ก่อนนะครับ บอสห้าดาวนะครับบอสห้าดาว จะเปลี่ยนทุก เปลี่ยนตอนสิบโมงของของวันที่เปลี่ยนนะครับก็จะมีเผาเกียร์ วันที่สองถึงวันที่สิบหก เดียก้ายี่สิบสามถึงเจ็ดนะครับ อ่าปึ๊บ แล้วก็จะมี Mega Raid นะครับ Mega Raid ก็จะมีเมกาฟูจิกิบานะตัวนี้ก็ควรตี เมกาลิซาดอน X ลิซาดอน Y เมกาคาแม็กนี่เขามากันครบ เมกาพีเจียดครับแล้วก็เมกาเกียราดอสก็มาอีกนะครับ อ่าสองถึงเก้าเนี่ยเขามารวมกันเลยนะเออ เก้าถึงสิบหกก็มาเหมือนกันนี่เป็นของคันโตหมดเลยนะ สิบหกถึงยี่สิบสามจะเป็นเมกาเซอร์ไนท์เมกาลาติอาร์ตเมกาลาติโอสนะครับ แล้วก็เมกาเอรุ เอรูเรโดหรือว่ากะเลตนะครับ ก็ต้องตีไว้อีกนั่นแหละนะครับ ทุกอย่างเราต้องตีไว้นะครับ แล้วก็เมก บอสเมกา ที่จะเปลี่ยนวันที่ยี่สิบถึงสามสิบกันยานะครับจะมีเมกาการูรา หรือว่า กันสการนะ เมกามิมิหลบนะฮะหรือว่าลัปปนีนะอันนี้ยี่สิบสามถึงสามสิบนะครับ สามสิบถึงเจ็ดจะเป็นเมกาฮากาเนลแล้วก็เมกาฮัสซัม เมกาลูคาริโอนะครับ แล้วก็ชั่วโมงตีบอสนะครับ ชั่วโมงตีบอส ก็จะเริ่มทุกวันอังคาร นะครับเวลาหกโมงถึง หกโมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ ก็จะมีเพาเกียร์นะครับฟอร์มดั้งเดิมวันที่สาม แล้วก็วันที่สิบ นะครับ เมกาลาติอาร์ตวันที่สิบเจ็ดเมกาลาติโอสวันที่สิบเจ็ด เดียกาวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับอันนี้จะมาแค่ชั่วโมงตีบอสนะ ผมไลฟ์ตีแน่นอนตัวพวกนี้นะครับ ติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับ อ่ะ อุ้ย ต่อไป จะเป็นเรื่องของกิจกรรม นะครับ วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สิบสี่สิงหาจะเป็นงานฉลอง เอ็กซ์ พี อันนี้ เราเราอยู่ยังอยู่ในในในจุดนี้นะก็คือมี quest อยู่หน้า Today อ่ะ ใครไม่ได้ดูไปดูซะ วันที่สองถึงวันที่เจ็ดก็คือวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่เจ็ดจะเริ่มเฉลิมฉลองคันโต นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีอ่า อะไรอะคลิปออกมานะฮะ วันตีบอสเมกา ชาเมฮาเดอร์เนี่ยวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดตีบอสเมกา ฮาเชอันนี้วันวันวันอาทิตย์นะอ่า ก็จะเหมือนกับ รายละเอียดก็คงเหมือนกับเมกา อะไรนะเกียร์ดอสที่เราตีไปเมื่อวานนะครับ เก้าถึงสิบสี่ ครับฉลองโปเกมอนคอนเชียอันนี้ยังไม่รู้ยังไม่มีรายละเอียดนะครับ อ่ามีแล้วนี่ก็จะปล่อยทะเป็ดใส่อะไรนะห่วงยงห่วงยาง สิบสี่ กันยา Community Day นะครับ ก็เป็น Community Day ไอ้เจ้า อะไรนะฟาเบเบ้ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พลังจิตสุดตื่นตายึดครองอ่าใครอยากเปลี่ยนท่า ชาโด แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนโปเกมอนด้วยหรือเปล่ามาแล้วนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ สุดสัปดาห์ตีบอสชาโด นะครับ ก็ยังไม่รู้ตัวอะไร ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด นะฮะ completely normal นะฮะปกติธรรมดาคืออะไรก็ไม่รู้ก็คงปล่อยท่าปล่อยโปเกมอน normal ว้าวนะฮะ วันตีบอสเมกาวันที่ยี่สิบแปดอ่าไม่รู้ตัวอะไรอีกนะครับ แล้ววันที่สามสิบถึงวันที่เจ็ดขอบฟ้าเหล็กกล้า ตีบอสเมกาเนี่ยน่าจะเป็นไอ้นี่นะ อะไรนะลูคาริโอวะ เดี๋ยวรายละเอียดของกิจกรรมเนี่ยผมมาทำคลิปให้ นะฮะ ก่อนวันงานอีกทีหนึ่งคือจำไปก็ไม่หมดหรอกนะครับให้รู้ว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมนะเขาไม่ได้ให้เราพัก นะครับเขาให้เทรนเนอร์เล่นตลอดเวลานะฮะเขาคิดว่าเทรนเนอร์ว่าง ซึ่งจริงๆพวกเราก็ไม่ได้ว่างแต่ทำตัวให้ว่างไปเล่นกับเขา <laughs> นะครับอ่ะชั่วโมงสปอตไลท์กันบ้างนะครับ ชั่วโมงสปอตไลท์ก็จะเป็นวันอังคารนะครับก็จะมีป๊อปโป นะครับ เอ่อได้ เอ็กซ์ พี สองเท่าจากการพัฒนาร่างนะฮะ ยาบุคูรอนนะครับ วันที่อ่าวันอังคารที่เก้านะจะเป็นสตาร์ดัสจากการจับสองเท่าอันนี้ต้องออกมานะฮะ โกทิมูวันที่สิบหกกันยา นะฮะได้ เอ็กซ์ พี จากการจับสองเท่า โฮโอนะเอ้ยโฮโฮ ยี่สิบสามกันยาครับจะได้ลูกอมจากการจับ สองเท่านะฮะ ตัวนี้ ร่างสอง พี วี พี ได้อยู่นะอืม โคโคโดราครับนะลูกอมจากการถ่ายโอนหรือว่าลบนั่นเองนะครับ ก็ ตัวที่น่ามาเก็บก็คือมีป๊อปโปนะฮะร่างสอง พี วี พี ได้ยาบุคูรอนก็มีไดแม็กก็เก็บเราต้องเก็บหาสตั๊ดอยู่แล้วในวันนี้นะครับ แล้วก็ตัวมันเองมีไดแม็กก็ไม่รู้ ไม่รู้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีนึงนะครับก็เก็บหา candy ไว้ก่อนนะ แล้วก็นี่เจ้าตัวนี้นะฮะนกฮูก พี วี พี ดีมากนะฮะ อ่ะหมดยังเนี่ย อ่ะหมดแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราจะตีโปเกมอนตัวใหม่กันแหละนะฮะก็เดี๋ยวรายละเอียดผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้คลิปแต่ละคลิปที่คุณดูด้วยนะฮะมันจะทำให้ช่องเราเติบโตนะฮะแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องกด Super Thanks คลิปนี้ได้หรือ สมัครเป็นสมาชิกช่องครับยี่สิบบาทต่อเดือนและห้าสิบบาทต่อเดือนนะฮะยี่สิบบาทต่อเดือนเป็นค่ากาแฟครับห้าสิบบาทเป็นค่าอาหารกลางคืน <laughs> นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนโชคดีได้ ไอ วี ร้อย Shiny
วันด้วยไปวันมาชอบเรา โชว์ขันไปเขาเรสในไทย แต่ไม่ยอมแพ้ยังจะไปต่อวันมันต้องมาสักที รอยไม่มีใช่นี่ไม่เย็นหากโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้ Pokemon Go.